ลังเลจะไปรถไฟฟ้าหรือรถไฮบริดดีอันไหนคุ้มกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบ ไปติดตามรับชมได้เลยครับ กระแสของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มาแรงนะครับ ก็ดูจาก งานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ ที่จบไปที่ หก เมษายนนะครับ ก็ จัดงานทั้งหมด สิบสี่ วัน นะครับ สิบสี่ วันก็มียอดจองเพิ่มขึ้นนะครับจากปีที่แล้วถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมียอดจองอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าคันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า กระแสรถยนต์ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าก็มาแรงนะครับ เป็นแบรนด์ของ บี วาย ดี นะครับ ที่มียอดจองเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม คันนะครับ แล้วก็อันดับสองก็จะเป็น Toyota นะครับ ยอดจองอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสิบห้า คันนะครับ แล้วก็อันดับสามก็เป็นแบรนด์จีนเหมือนกันนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจาก เอ จี ซี Ion นะครับ ก็ มียอดจอง เป็นอันดับสามนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันสิบแปด คันนะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ หรือว่า รถยนต์ อี วี นะครับ มีชื่อเต็มๆว่า Electric Vehicle นะครับ ก็คือเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นนวัตกรรมที่มีการพัฒนา รถยนต์เนี่ยนะครับ ให้มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามีระบบขับเคลื่อนนะครับ รถยนต์โดยใช้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ นะครับ องค์ประกอบหลักๆของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน แปด ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนที่สองตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ส่วนที่สามตัว เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนที่สี่เป็นระบบชาร์จนะครับ ส่วนที่ห้าเป็นระบบระบายความร้อนนะครับ ส่วนที่หกระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนที่เจ็ดระบบเบรกไฟฟ้านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของตัวถังแล้วก็ตัว body ของมัน นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการเก็บพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์ นะครับ ปัจจุบันแบตเตอรี่ที่นิยมใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าก็คือเป็นแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการเก็บพลังงานสูงและมีอายุการใช้งานที่ ยาวนานนะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมตัวแบตเตอรี่ที่ล่าสุดณตอนนี้นะครับ การทำงานนะครับแบตเตอรี่จะถูกชาร์จไฟฟ้านะครับผ่านสถานีชาร์จไฟฟ้านะครับ การทำงานของแบตเตอรี่นะครับ จะถูกชาร์จไฟผ่านสถานีชาร์จไฟฟ้าเพื่อเติมพลังงานให้กับรถยนต์ โดยแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงจะสามารถใช้งานได้นานนะครับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ครับก็สามารถที่จะเดินทางได้ไกลกว่าตัวแบตเตอรี่ที่เล็กนะครับดังนั้น แบตเตอรี่คือถือว่าเป็น หัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ เป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการแปลงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับเป็นพลังงานกลเพื่อขับเคลื่อนรถยนต์นะครับหลักการง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับ ดังนั้นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีความสามารถในการเร่งความเร็วให้ รถยนต์ให้ขับเคลื่อนไปได้นะครับตามคำสั่งของผู้ขับขี่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็คือมี หน้าที่และก็มีความสำคัญมากนะครับใน รถยนต์ด้วยนะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับอินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่ในการแปลงไฟฟ้าจากกระแสตรงหรือว่าตัว ดี ซี นะครับให้เป็นกระแสสลับเป็น เอ ซี นะครับเพื่อที่จะให้มอเตอร์ ทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนรถไปได้ นะครับ รวมทั้งตัวอินเวอร์เตอร์นะครับยังมีบทบาทในการควบคุมความเร็วนะครับแล้วก็แรงบิด ของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ ระบบการชาร์จนะครับระบบชาร์จเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับทั้ง สองประเภทหลักก็คือเป็นการชาร์จแบบธรรมดานะครับหรือว่าแบบเป็น เอ ซี นะครับแล้วก็เป็นชาร์จแบบเร็วนะครับหรือว่าเป็นระบบการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับดังนั้น รถยนต์ไฟฟ้า ที่มีทำตลาดใน ไทยเราตอนนี้ก็มีทั้งสองระบบนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการศึกษานะครับว่า รถยนต์ของเราเนี่ยสามารถที่จะชาร์จทั้งได้ทั้ง เอ ซี หรือว่า ดี ซี ได้หรือไม่นะครับ ต่อมาก็เป็นระบบระบายความร้อน นะครับเนื่องจากว่า ในขณะที่ระบบไฟฟ้ามีการทำงานนะครับมันก็จะเกิดความร้อนนะครับดังนั้นในระบบของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีระบบระบายความร้อนเข้ามา ด้วยนะครับแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพื่อให้การทำงานของตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่สุดนะครับหรือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อช่วยป้องกันความร้อนนะครับที่อาจจะเป็น ตัวทำปัญหาให้ระบบการจ่ายกระแสไฟมีปัญหานะครับหรือเราเรียกว่าทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเกิด overheat ขึ้นมานะครับแล้วก็ ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือเราเรียกว่าระบบ อี ซี ยู นะครับ Electronic Control Unit นะครับหรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็น ระบบสมองกลของรถไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่าตัว อี ซี ยู เนี่ยก็คือเป็นระบบ ควบคุมกลางนะครับทำหน้าที่ในการจัดการการทำงานระบบต่างๆของรถยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับการจัดการพลังงานนะครับเพื่อให้รถยนต์เนี่ย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ระบบเบรกไฟฟ้านะครับ ระบบนี้ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าเป็น ตัวกลไกหนึ่งที่จะมีการแปลง พลังงานจากพลังงานกลนะครับที่ตัวล้อนะครับแปลงไปเป็นกระแสไฟฟ้ากลับคืนไปที่แบตเตอรี่ได้นะครับ ระบบเบรกของรถไฟฟ้านะครับทำหน้าที่ในการแปลงพลังงานกลนะครับ จากการเบรกกลับไปเป็นพลังงานไฟฟ้าและส่งกลับไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือตัวถังแล้วก็ตัวโครงสร้างคัสซีหรือว่าตัว body นะครับ ทั้งตัวถังแล้วก็โครงสร้างของรถยนต์ไฟฟ้าก็มีบทบาทนะครับในการ รองรับชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์นะครับแล้วก็ช่วยปกป้องผู้โดยสารนะครับเรื่องของการลดแรงกระแทกเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับก็มีหน้าที่ในการ เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ด้วย นะครับทั้งหมดก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นนะครับต้องวางแผนนะครับในเรื่องของ การ maintenance นะครับเรื่องของงบประมาณต่างๆที่จะเข้ามาดูแลเทียบกับรถยนต์สันดาปนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่ากับรถยนต์สันดาปนะครับแต่ก็ มีระบบต่างๆที่ต้อง คอยให้การดูแลนะครับตามแผนการบำรุงรักษานะครับทีนี้มาดูในส่วนของรถยนต์ไฮบริดนะครับบางแบรนด์ก็ใช้คำว่า HEV นะครับแล้วมันก็เป็น EHEV นะครับมันก็คือเป็นรถยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับชื่อเต็มก็คือมาจากคำว่า Hybrid Electric Vehicle นะครับ รถยนต์ HEV เป็นระบบการขับเคลื่อนที่ผสมผสานระหว่างการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับกับพลังงานไฟฟ้านะครับโดยมีเครื่องยนต์สันดาปภายในทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนรถยนต์รวมถึงผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อการขับเคลื่อน นะครับโดยรถยนต์ HEV เนี่ยนะครับจะมีระบบอัตโนมัตินะครับที่คอยควบคุมการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า นะครับแล้วก็ ผสมผสานกันระหว่างกับตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆว่าก็มีการทำงานร่วมกันระหว่างตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ตัวของเครื่องยนต์นะครับ สำหรับการชาร์จของรถยนต์ไฮบริดนะครับจะ ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับกับรถยนต์ EV นะครับ ตัวรถยนต์ไฮบริดนะครับจะอาศัยการชาร์จด้วยตัวของเขาเองนะครับจากระบบทางกลต่างๆครับยกตัวอย่างเช่นการผ่อนคันเร่ง นะครับการอาศัยแรงเฉื่อยนะครับหรือ การใช้แรงเบรกนะครับที่ขณะที่ล้อกำลังหมุนอยู่นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัว generator นะครับในเรื่องเพื่อแปลงพลังงานกลดังกล่าวเนี่ยกลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับผมก็ขอ แชร์ในส่วนที่มองเห็นถึงความแตกต่างกันอยู่ สามถึงสี่ ประเด็นด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของราคานะครับก็แน่นอนว่า ถ้าเทียบใน ฟังก์ชันเดียวกันนะครับออปชันเดียวกันนะครับซึ่งณตลาดณตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ารถยนต์ อี วี เนี่ยค่อนข้างมีราคาที่ดีกว่านะครับถือว่าได้ราคาที่ค่อนข้างได้เปรียบกว่านะครับ ถ้าเทียบจากออปชันนะครับหรือฟังก์ชันต่างๆที่ให้มานะครับกับรถยนต์ไฮบริดนะครับ สองก็คือเรื่องของอัตราเร่งนะครับ เนื่องจากรถยนต์ อี วี เนี่ยนะครับเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีขนาดตัวแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านะครับตัวมอเตอร์ที่ ใหญ่กว่านะครับเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์อย่างเดียวดังนั้นก็จะให้พละกำลังในเรื่องของแรงม้าแล้วก็แรงบิดที่ค่อนข้าง เยอะกว่ารถยนต์ไฮบริดนะครับในรุ่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมพูดถึงในรุ่นเดียวกันนะครับ สามก็คือ เรื่องของระยะทาง นะครับอันนี้รถยนต์ไฮบริดก็จะได้เปรียบกว่านะครับเนื่องจากว่าไม่ต้อง เข้าไปจอดชาร์จนะครับ สามารถ ใช้งานโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการชาร์จไฟต่างๆนะครับในขณะที่รถยนต์ อี วี ก็จะมีข้อเสียเปรียบก็คือจะต้องคำนึงถึงระยะทางในการวิ่งนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับว่าสามารถที่จะวิ่งได้ที่ระยะทางเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นข้อ ที่ทาง อี วี อาจจะเสียเปรียบในรถยนต์ไฮบริดนะครับ สี่ก็คือเรื่องของศูนย์บริการนะครับอย่างที่บอกว่า รถยนต์ อี วี ณ ตอนนี้ที่เข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นรถยนต์แบรนด์จีนนะครับก็เพิ่งเข้ามาทำการตลาด นะครับถ้าเทียบกับรถยนต์ของแบรนด์ญี่ปุ่นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบไฮบริดอยู่นะครับ ศูนย์บริการ ในส่วนของรถยนต์ไฮบริดก็อาจจะได้เปรียบกว่านะครับโดยที่ อี วี ก็อาจจะเสียเปรียบ ศูนย์บริการที่ยังน้อยกว่านะครับในกรณีที่เราต้องเอารถเข้าไปซ่อมนะครับหรือเอาไป maintenance บำรุงรักษาเนี่ยก็อาจจะ เสียเปรียบกว่ารถยนต์ไฮบริดนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ เรื่องของราคาขายต่อนะครับประเด็นนี้ก็อาจจะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า บ้านเราถ้าใช้รถก็ บางคนก็มีระยะเวลาในเรื่องในเรื่องของการใช้รถนะครับอาจจะห้าปีสิบปีก็แล้วแต่เงินในกระเป๋า นะครับดังนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนรถยนต์คันใหม่เราก็ต้องเอาคันเก่าไปขายนะครับหรือว่าไปตีเทิร์นนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับก็จะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่ารถยนต์ อี วี นะครับเนื่องจากว่าเป็นรถยนต์ที่ ทำการตลาดมานานนะครับสำหรับรถยนต์ไฮบริดดังนั้นเต็นท์หรือว่าพ่อค้าต่างๆนะครับในการ ขายก็จะง่ายนะครับคือเนื่องจากว่าหลายๆเต็นท์ก็ยังรับซื้ออยู่แล้วก็มีราคากลางที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ อี วี ก็จะเสียเปรียบนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับในเรื่องของราคากลางจริงนะฮะของรถยนต์ อี วี เนี่ยว่า ถ้าเป็นรถรุ่นนี้แบรนด์นี้นะครับราคากลางควร จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของ การคำนวณเรื่องของการเสื่อมสภาพนะครับที่อาจจะ คำนวณไม่ได้ชัดเจนเท่ากับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่มีการ เสื่อมสภาพตาม การใช้งานนะครับหรือระยะทางการวิ่งนะครับแต่ว่ารถ อี วี เนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ การคำนวณเรื่องของการเสื่อมของแบตเตอรี่หรือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง ข้อมูลในอนาคตนะครับที่จะต้องมาตัดสินใจในเรื่องของการตั้งราคาขายต่อนะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็เอาสรุปมาประมาณ สี่ห้า ประเด็นนะครับประเด็นที่หลายๆคนเวลาจะซื้อรถก็คงคิดถึงอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้คนที่คิดว่าจะไป ทางรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกับรถยนต์ไฮบริดอยู่แล้วนะครับเรื่องของ สิ้นเปลืองนะหรือว่า เรื่องของการใช้พลังงานค่าใช้จ่าย ที่ต้องมาเติมต่างๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มี คอมเมนต์นะครับหรือว่ามีหัวข้อที่จะ อยากจะเสนอแนะนะครับต่างๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ลองไปเป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆของแต่ละคนนะครับว่า เรามีงบประมาณอยู่เท่านี้นะครับเรา ควรจะไปที่รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฮบริดดี นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ